โอเค เปิดประตูไว้รอกุญแจหยิบมา เหมือนเดิมรอบแรกสุดเราจะหยิบเป็นไฟฉายเนาะ แต่บางทีฉันก็ไม่เห็น cursor เกมบ้าดีมันจางมากเลย โอเค อันนี้ชื่อว่าคอร่าสตีเวนขอบคุณมาก เราได้ชื่อผีแล้วคือคอร่าสตีเวน กับมาร์คสตีเวนนั่นเอง เอาละอย่างแรกตอนนี้ เวบ เข้ามาสิ่งที่แรกต้องทำในบ้านหลังนี้การเปิดไฟ ขอบคุณมาก ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนแป๊บนึงนะ อย่างแรกเลยเราเข้ามาแล้วไฟดับ อย่างที่สองคือเข้ามาแล้วมีแขกรออยู่ <laughs> เจ้าบ้านเขารอเราอยู่อะ อย่างแรกเลยเราเป็นแขกแล้วเข้ามาในบ้านพวกเจ้าบ้านเขารอเราอยู่แล้วฉะนั้นเราต้อง ทำตัวเป็นแขกที่ดี ปิดไปก่อนเลย เราจะมาเช็คในโรงรถก่อนถ้ารอบนี้เกิดข้างบนก็ดีไป สวย โอเค สวยงาม ขอไล่เปิดไฟก่อน มืดมากเลยด่านนี้ เฮ้ย ไฟล่วงโชว์ ไม่ใช่ไฟล่วงโชว์ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ไม่ต้องสืบไหนไกล ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เขาจะเล่น เขาจะเล่นได้ <laughs> ใช่ แต่เราเจอแล้วเราเจอจุดแล้วล่ะ ตรงนี้แหละ ไม่ต้องสืบไหนไกลโยน F ทิ้งได้เลย ต่อไปก็อันนี้นะเทอร์โมมิเตอร์ โอเค พอแต่ดีปิดไป ดูแล้วไม่น่าฟรีนะ เพราะว่ามัน <laughs> ไม่ต่ำกว่า10ไปสักอันน่ะ เอ้ย เดี๋ยวเรายังไม่ดูตรงนี้เลยดีกว่า เขาดักอยู่หน้าบ้าน ใช่ เขาเป็นเจ้าบ้านที่ดี เขารอรับแขกแล้ว เฮ้ย ห้องนี้เปิดเอง อุ้ย อุ้ย ห้องนี้อากาศเย็นมาก เขาอยู่ห้องนี้ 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 เดี๋ยว ห้องนี้อากาศเย็นมาก ฉันเจอแล้ว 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 ห้องนี้อากาศเย็นมาก โยนเข้าไป ฉันเจอแล้ว ฉันเจอแล้ว ได้เลย ได้เลย เอ้ย เดี๋ยว ฉันลืมอีกอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอเซตของก่อน เดี๋ยวขอเซตของก่อน ฉันเจอแล้วล่ะ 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 ห้องนั้นเย็นมาก ฉันเจอแล้วล่ะ โอเคเรียบร้อย ขอเตรียมของให้เสร็จก่อนแล้วค่อยนั่น ผีเด็กเหรอคิดผีเด็กเหรอเออซ้ายแล้วโมเดลผีมันก็เป็นผีเด็กเออผีไม่ใช่ผีเด็กเลยเป็นผีเด็กโขง <laughs> ซ้ายแล้วโมเดลจะกลายเป็นผีเด็กโขงอยู่ดี ผีเด็กผีเด็กผีเด็ก เสียงนี้ EM 3เนาะ ไปไม่ถึง5ไปแค่3เสียงแบบนั้นคือ3แต่ชัดแล้วห้องนั้นแหละชัดแล้วชัดแล้วชัดแล้วห้องนั้นแน่นอน ฮะ5เหรอเมื่อกี้ 5เหรอ โอเคบทแล้วโยนทิ้งได้ มีใช่ไหมว่าทำเมื่อกี้5เหรอ เออมือฉันยังเต็มอยู่ว่าอะไรเอาอันนี้มาเพื่อป้องกันไว้ก่อน อันนี้มาป้องกันไว้ก่อน สองสองโอเคก็สอง อุ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เงาใคร ตกใจหมดเมื่อกี้เงาใคร เดี๋ยวฉันลืมระวางนี้ป่ะโอเคไม่ละ ไอ้ full power ไม่ฉันจะ drop click ใส่ผีนี่แหละ ตกใจหมดเมื่อกี้แล้วก็โอเคอันนี้ fingerprint เนาะ เอาละได้เวลาทดสอบของแล้วล่ะ ชื่ออะไรนะโคล่าอันนั้นคอร่าสตีเวน ฮันเนี่ยฮันเนี่ยฮันเนี่ย แต่เมื่อกี้เงาพี่พนันนั่นอะเอฟได้จะถึง5แต่เราจะเก็บไว้ก่อน <laughs> เราไม่ชัวร์ถึง5เยอะเพราะเรายังไม่เห็นกับตาเนาะแต่นั่นแหละค่อนข้างจะชัวร์ตรงนั้นแหละ เออ อย่างแรกเลย โอเค เหมือนจะไม่เจอแต่ทิ้งไว้ก่อน โอเคDo you hear me? How old are you? Cora Steven อุ้ย เสียงอะไรวะอู้เหยียบเกลือทันทีทันใด ตกใจหมดบ้าจริง เอ้ยเสียงใครเดินตามแต่ไม่เป็นไรเราได้เกลือ <laughs> เราได้เกลือแล้วหนึ่งจุดเมื่อกี้ เอาละ เสียงมาใกล้หูมากเลยเมื่อกี้บ้าจริง ปึ๊บเปลี่ยนจอ ไฟสว่างเกินไป ดูทรงแล้วไม่น่าเห็นเลยเนาะ เหยียบเกลือกับเซนเซอร์เซนเซอร์ฉันมองไม่ทันน่ะแต่เซนเซอร์ไม่รู้ว่ามันต้องดูในกล้องน่ะ เซนเซอร์ไอ้ dot เซนเซอร์เนี่ยต้องดูในกล้องถึงจะเห็นแต่ว่านั่นแหละ แต่เหยียบเกลือแน่ๆละ เออชื่อ dot dot เรียก dot เซนเซอร์เขียวชื่อ dot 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 แต่ dot ในกล้องนี้ไม่เห็นฮะแต่ก็เฮ้ยไฟกระพริบ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกลับไปดูกัน เออขอดูหน่อยโอ้กราฟนิ่งสนิท กราฟนิ่งสนิทบ้าจริง เออเมื่อกี้ฉันถ่ายรูปอย่างไรยังเนาะ มันเป็นเงาเลยนะใช่เหรอเมื่อกี้นายเห็นเหรอ อาโชเดะ อาโชเดะ หนังสือยังไม่เขียน สอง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  ขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อยสิ Hello how are you ฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่เล่นตัวนั่นเราอ่ะ หุ้ยหุ้ย หุ้ย หุ้ย ทุกคนเห็นปะเห็นปะไม่เห็นปะ เห็นปะเขียนต่อหน้าต่อตาเลย เห็นใช่ปะเห็นใช่ปะเดี๋ยวเราออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน เห็นใช่ปะเห็นเขียนเห็น <coughs> เห็นใช่ปะเขียนแบบบรรจงเขียนอะบรรจงจัดจัดโอเคโอเคเราได้ Ghost Writing มาหนึ่งอัน เขียนว่าอะไรอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูใหม่เมื่อกี้เหมือนตัวสอบมันไม่ขึ้น แบบเพิ่งเคยเห็นมาครั้งแรกเลยปากกาลอยได้อ่ะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยปากกาลอยได้ในเกมเนี้ยฉากหายาก เออฉันขอกลับไปดูที่นั่นหน่อยที่รถหน่อย กล้องฉันได้หนึ่งรูปนะเมื่อกี้ฉันเห็นทันอยู่ อืม หาคนยากจริงใครจะแบบใครจะหาเจอล่ะจังหวะแบบนั้นนะ <laughs> โอเคไปเหมือนกล้องที่ยังไม่เห็นเหมือนกัน แต่คอร่าคนนี้เขาใจเย็นมากเลยเนี่ย Hello are you here Hello Are you here? โอ้โอเค โอเค ขอบคุณมากคอล่า ขอบคุณมาก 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 ขอบคุณมากปรบมือทุกคน ได้ยินเสียงใช่ไหมได้ยินเสียงใช่ไหม ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้ ขอบคุณมาก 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 ตอบชัดเจน ตอบแบบเสียงชัดเจนมาก ขอบคุณมาก เมื่อกี้เนาะฉันตอบฉันถามไป Are you here คอร่าเขาตอบว่า yeah เมื่อกี้ฉันเปิดเสียงเบาไปแต่ฉันได้ยินไม่ต้องห่วงฉันได้ยินชัดเจน คอร่าตอบว่า yeah yeah แปลว่าใช่ไงนะฉันคุยกับผีได้แล้วล่ะเอาละเอาละสุดยอดไปเลยทุกคน Step in the source นี่ start lighting นี่ของขายโคตรยาก start lighting จริงๆฉันควรได้ achievement นะฉันเห็นอะไรแบบนี้แหละ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะที่เราเป็นไปได้ตอนนี้อีกหนึ่งอย่าง EMF 5จะเป็นโอเค EMF 5ได้ dot dot เป็นไปไม่ใช่ dot แล้วล่ะ freezing มันไปไม่ถึงลบอ่ะมันห้องมันเย็นอ่ะแต่มันไม่ถึงลบ ตอนนี้เราจะเหลือ3อย่างเนาะ fingerprint EMF 5 Ghost Orb แต่ Ghost Orb ไม่เห็นเลยฮะ Ghost Orb ไม่เจอเพราะในอุ้ยไฟดับเหรอ อ๋อประตูปิด อ้าวประตูขยับเองงี้อ่ะสวยดิไปทุกคนได้เวลาเช็ค ได้เวลาเช็ครอยมือมือฉันว่างไหมเนี่ย อันนี้ไม่จะเป็นละ finger ใช่ไหมไม่ถึง finger แล้ว ใช่ finger ยังไม่เจอตอนนี้เราแค่มีโอกาสเจอ เดี๋ยวรอนางสงบก่อนเดี๋ยวรอนางสงบก่อน เอาเลยถ่ายรูปมือไม่ต้องถ่ายไงนะโยนทิ้งไปเลยถ้าถือได้โยนทิ้งไงเพราะไม่ต้องถ่ายแล้ว มันแค่ได้เงินเพิ่มมาแต่ว่านั่นแหละเรามาคนเดียวก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายแล้ว ปึ๊บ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 โอเค อุ้ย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  อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ฮะ ฮะเดี๋ยวเมื่อกี้มันคือเหตุการณ์อะไรอ่ะไม่ใช่คนน่ากลัวคนน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ยดูดิ ระดับ5 ดอทเหรอจอแดงกันนะดอทเหรอ ใช่เหรอแดงขนาดนั้นดอทเหรอ ใช่เหรอ อู้แต่น่ากลัวมากข้างหน้าเลยเหรอ Dot แดงได้โอเคแปลว่าชัดเจนเนาะถ้าเกิดผีผ่านถ้าผีผ่านก็คือชัดเจนใช่ไหมตอบเป็นสีแดง โอ้ ฉันไม่เคยได้ dot แดงฉันไม่เคยได้เพิ่งเคยได้ dot แดงนะ เฮ้ยโคตรเท่ เอาล่ะ แต่ dot มันไม่ได้เดี๋ยวถ้าใส่ dot มันนั่นอะ เอาได้นี่หว่าเออด้านล่างมันมีเนี่ยใช่ไหมมองไม่เห็นเมื่อกี้ ถ้ามองไม่เห็นเมื่อกี้มันมีโอเคแปลว่าเราชัดเจนละ เชี่ยน่ากลัวมากน่ากลัวมาก ไม่ได้มาแค่สีเมื่อกี้มายันเสียงแล้วแบบ อีนี่คือกัดคอกันแล้วอะ แต่ฉันอยากห้าวฉันอยากห้าวมากเลยฉันอยากห้าวตีนมากเลย ทั้งเสียงทั้งสีเลยใช่แต่ก่อนอื่นนะฉันเลือกผีไว้ก่อนเลยโอเค เอาว่าเมื่อกี้ที่เราไม่เจอเลยเนี่ยก็คือเป็นfingerprint ที่เราพยายามไกลเกลี่ยหาแล้ว เอาละที่ฉันเลือกผีเสร็จแล้วแล้วตอนฉันตายฉันก็ไม่เสียของเสียดายของแล้วตอนนี้ Ghost Orb ขอขีดทิ้งแล้วกันเพราะดูไงก็ไม่เจอจริงๆเดี๋ยวพี่แกเลยดิ <laughs> ขอฉันลองเลยเถอะล่ะ อุ้ยไฟกระพริบโชว์ไฟกระพริบโชว์ Give me a sign Come on Do something ขอละ คือระยะเนี้ยน่าจะได้มันพูดน่าจะพูดใส่ spirit box ได้แต่ว่านั่นแหละเนาะ หรือเปล่าวะ น่าจะพูดใส่บล็อกได้แต่ว่านั่นแหละ ระยะนี้ไม่น่าได้ผล แต่ว่าตอนนี้ฉันเจอหลักฐานก็เรียกว่าครบแล้วเนาะ เมื่อกี้ได้เสียงกันไหมเมื่อกี้ได้เสียงกันไหม เมื่อกี้ได้เสียงกันไหมโย โย
Yo.
คุณนาเขาเป็นคนอารมณ์ดีอ่ะ ฉันจะเอาตุ๊กตาเข้าไปแต่เขาจะโยใจะเย็นก่อนพวกนายเอาไปจริงกันเหรอถ้าเราไปอ่ะนายตายนะโย โย เอาว่าเราได้ dot แล้วเนาะ dot แดง dot แดงแรกของฉัน ฉันจะไม่ขอเสียมากกว่านี้แล้วกันนะเพราะว่ามันอันตรายมากเลยก็ขีดทิ้งไปเลย ดีโอกอนใช่ไหม จะขอจำไว้ก่อนว่าถ้าเกิดสมมติถ้ามันเป็น EF5 ใช่ไหม จะเป็น Spirit แล้วถ้ามันเป็น ไม่ Ghost Orb ไม่เจอต้องเป็น Fingerprint เนาะเป็น Poltergeist โอเค เราเป็น dot เลยแหละโอเค สามแผ่นได้ตึงๆจริง เอาละไปเราจบกันเท่านี้ในวันนี้ โยนเขาเขียนทิ้งให้เลย ไปไปฉัน ของขวัญส่งท้ายของส่งท้ายของขวัญส่งท้าย ของขวัญส่งท้ายของขวัญส่งท้าย รับไปซะอีดอก <laughs> เราจะไม่เข้าไปใกล้เราจะไม่เข้าไปใกล้กว่านี้เพราะว่าเราจะอาจจะโดนไปเปียวตัวหักคอได้ ไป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 ได้ไปได้ไปได้ ฉันก็พอใจเลยอะไรเนี่ยแหมรู้สึกดี <laughs> รู้สึกดีสุดๆไปเลย เอ้า แม่เหรอ What the fuck แล้วฉันได้แค่20 บาทจากการถ่ายรูปสองรูปอะนะ ไม่ตรงสักอย่างเลยนะ Spirit Box Ghost Writing เราเจอถูกสองอัน ก็ Ghost Orb Ghost Orb ไม่อยู่จริงเหรอ Ghost Orb ไม่อยู่จริงเหรอน่ะ น่าสนใจดีเนี่ยแต่ไม่เป็นไรถือว่ารอบนี้เราได้ไฮไลท์ตึงๆมาก <laughs> เราได้ไฮไลท์ตึงมากฉันพอใจกับอะไรนี้มาก โอเค ไม่เป็นปัญหาก็ถือว่าจบได้สวยในวันนี้เนาะ ใช่เจ dot มัน dot อะไรไม่รู้ dot เกย์หรือเปล่า มันไม่รู้มันไอตอนแดง dot แดงจริงใช่ไหมอันนั้นฉันไม่แน่ใจ ที่ฉันเคยเจอมันคือ dot ที่ผ่านเห็นครับเห็นผ่านในกล้องกันเดียว จะเป็นเงาผีเดินผ่านอ่ะอันนั้นที่ฉันเคยเจอ แต่นั่นแหละเอาเป็นว่าไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาก็ถือว่าเราพอใจเราพอใจเราพอใจมากๆวันนี้เราพอใจมาก